อาจารย์อยู่ทางในนู้นหรือเปล่า
มาทานข้าวด้วยกัน
ข้าวเหนียวมีบ่ ข้าวเหนียวมีบ่ป้าวันนี่กินข้าวเหนียว
ในกระติบเด้กระติบก็มีจ้ะ ในกระติบก็มีข้าวเหนียวในกระติบอ่ะ
เขานั่งบ่ดิ
บ่เอาเลย
กะปิมากินป้าวัน
ทำไมบอกบ่ฟังเดี๋ยวนี้
ป้าวัน ป้าวัน
ฮะ
กะปิมาจับ
กะปิมาจ้ำ
นี่เป็นตาแสบซะอืม อันนี้เอาออกไปใช่บ่มีใครกินเอาออกไปแล้ว
เนี่ยเหรอ
ลาบลาบลาบ
เผื่อเผื่อไอเด่นกินกินบ่
เอา
มาแม่ไอ้เพชรจะบ่กินบ่
ปลานี่ก็ได้
ไปบักขำ
กินนั่นบ่เคยกินนี่นะ
อันนี้คืออะไร
อบวุ้นเส้นหมูกุ้งกุ้ง
หมู
กุ้งหนังกินเหรอ <laughs> ตัว
กุ้ง
บ่
ใหญ่ๆ
วุ้นเส้น
ดูเฉยมันคืออะไร
เออ
อันนี้คืออะไร
หมู เอาปลาทูมามีใครกินบ่
สบายครับ
ของเขากิน
บ่ของเขากินอยู่นะ
จะเรียนเงินเดือนหรอบ่มีเดือน
ปลาทูคือบ่มีอยู่นี่เข้าไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลย
ฮะ
ปลาทูเอาไปหนึ่งหลายอยู่เลย
บ่ปลาทูมันมันเป็นจานใครจานมันบ่ได้อยู่ในผ้ามันเลยบ่มี
เขายกไปหนึ่งหมดเขายกไป
ใครทำโอทำให้เนี่ย
คนไทย
นะไงโอทำให้เหรอ ใครใครทำ
กินข้าวด้วยกัน อร่อยอร่อย
เอาใส่เลือดหน่อยนึง
เขาเอาก๋วยเตี๋ยวบ่พระเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวบ่พระ
แซ่บแซ่บ
บ่เขาบ่ทำไป
โอ้
ถามแล้วว่าบ่เอา
กินได้ยันเย็นเลยวันนี้จะต้องกินอะไรกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็นอน
โอ้ยกินหวานแล้วมันจะกินอายได้เนาะ
ในบ้านเอาเอาน้ำเกลือนี่ตอนไหน
กินหวานไปถ้วยหนึ่งมันจะกินอายได้
เนาะอันนี้ไว้ใส่ถังไว้มันบ่สาไม่ใส่ถังน้ำแข็งไว้ขวดนึงแล้วก็ใส่ถังน้ำแข็งมันบ่สาบ่แสบ
เอ้า
เอาว่าใบบักขาม
ทานข้าวด้วยกันอร่อยอร่อย
เอาก็ใบบักขาม
บ่มีปลาทูจักตัวเลย
ฮะ
ปลาทูไปใช้เลย
ปลาทูไปไหนปลาวันถามปลาทูไปไหน
<laughs>
ปลาทูไปไหน
มาแล้ว มาจอดแอบดีๆแอบไว้ข้างๆออกไปอีก
ปลาทูบ่มีจัก
เป็ดย่างหมูเตี๋ยว
ประตูไหน
อร่อยนะ
อ๋อน้ำพริกปลาทู
กะปิอร่อยไหมรวย
ไม่รู้จะกินอะไรมีแต่ของกิน คุยกับปี
กินน้ำเลย
ใครบอกกินข้าวเหนียวกับพริกกะปิ
นี่แหละ
แซ่บ แซ่บ
แซ่บอย่าบอกใคร
แซ่บ
อะไรรถไปส่งผ่านหนูเลย
โอ้ยเอาไป
แมวแมวสีชมพูไหมชมพูใช่ไหม ลืมไปหาแจ๊เลยของรถไปส่ง
เอาเดี๋ยวมันพักให้
แมนอยู่นะ พักกิน
เดี๋ยวมันพักให้
กินไหม
เดี๋ยวมันพักให้แม่เหมือนกิน
ไปกินบ้าน
อืม
คืออะไร มันมีก๋วยเตี๋ยวอยู่เอาก๋วยเตี๋ยวไปกิน ลวกเส้นมาม่าใส่ ไม่ต้องทำบ้านเป็นหรอกลูก หมอเอาไปเลย แกก็ยังช่วยกันก่อน หมอเอาไปเอาไปได้ไหม เออ เอาไหม ต้องถามมันมันต้องถาม
โอ้ยห่อไปก็กินพอแล้ว เขาบอกกินหลายอย่างซุ่มอ่ะ